สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่เว็บ lsm99 กันนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมดีๆให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็ได้ลองเล่นกันเช่นเดิมนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมในค่ายของ Fun Gaming นะครับ โอเค เราเข้ามาหน้าของการเติมเงินแล้วนะฮะ เราก็ต้องเติมเงินก่อนเข้าไปเล่นเกมนะครับผม วันนี้ผมขอเติมที่2,000 บาทแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม นี่เลยครับผม Benz and BMW 2 นะ สนับสนุนโดยค่ายรถหรือเปล่าเนี่ย โอเคเราเข้ามาหน้าของเกม Benz and W นะ BMW นะเขาจะเป็นเกม ให้เราใส่นี้
停止下注。
นี่ก่อน นี่ Basic เป็นเกมรถวิ่งแข่งกันเนาะว่าจะลงช่องไหนเหรอเอาดูก่อน
奔驰。
อ๋อ โอเคเป็นเกมรถแข่งวิ่งรถลงที่ช่องไหนว่าเราจะแทงกันไหนได้ไม่ได้เนาะ
开始下注。
ผมเป็นที่50ผมเอา50 อันนี้กับอันนี้ ดูว่ารถมันอยู่ช่องไหนกัน โอ้ยแทงกันเยอะจัง
停止下注。
โอเคมาปล่อยรถวิ่งไป รถโคตรแรง
大众小。
เอ้า บวกครับบวก โอเคมา
开始下注。
โว้ย ผมเอา อันนี้100อันนี้100จะไป
停止下注。
ต่อฮะ มา รถแข่งรถแรง โอ้โหยังแรง โอ้โห โอ้โหโคตรแรง
大众
โอ้โห
小。
โอเค
开始下注。
เราใส่ที่ นี่แต่ช่องก็มีคูณไม่เหมือนกันนะเราเอาคูณ นี่ดีกว่านี่จะไปคูณนี่
停止下注。
ไปฮะ จะได้ไหม เราโคตรแรง เอ้ยเอ้ย โอ้โหเกือบได้ละ
小。
เราไป750เยอะไป
开始下注。
โอเค start to bet นะฮะก็เลือกไป ผมขอ150ไปเลยช่องนี้ 150 300 บาทมาสองช่องนี้คูณ 36 กับคูณเท่าไหร่คูณ10มาลดแรง
停止下注。
โหแรงจัด ลดแรงจัด จุดส่ง
注小。
โอ้โหลบ300มา
开始下注。
ต้องหวานแล้วฮะอันนี้ผมใส่ไป150โอเคมาแจกครับ ใส่เลยใส่เลยเนี่ย มันต้องได้สักอันละฮะ
停止下注。
ไป รถแรงประจำหมู่บ้าน มันต้องมาแล้วฮะ
宝马小。
บวก300เกี่ยวเลยรถ
开始下注。
เช คูณ200คูณ3คูณ26ไปฮะ ลงทุน 300 บาท
停止下注。
โอ้ยไม่น่าได้
下注
เฮ้ยได้เหรอโอ้โอ้
小。
ขาดทุนไป100นะไม่เป็นไร
开始下注。
ผมใส่แบบ 250ไปเลย แล้วดูก่อนใส่เบ็ด นี่เลย6คูณ66ไป
停止下注。
โอเคโอ้ใส่ไปแค่เดียวเองเหรอคูณ6แม่งทันไหมเนี่ย โอ้ยไม่น่าได้
宝马小。
เอาแล้ว
开始下注。
มา จัดไปฮะ150จัดไปหลายช่อง
停止下注。
เฮ้ย
阿尔法
<laughs> อีอย่างวะนี่
小。
ต้องบวกได้เหรอ เย้150โอเค
开始下注。
มันจะไปตามช่องเนาะ เนี่ยก็โลโก้เนี่ยเนาะ ถ้ามันลงโลโก้ไหนเราก็ได้ไง โอเคเราจะใส่โลโก้ของMercedes-Benz แล้วก็
停止下注。
Mercedes-Benz พอละ ใส่เบนซ์ไป เบนซ์อันใหญ่ โอ้โห เบนซ์อันใหญ่
大注
โอ้โห
小。
เราไป250ไม่เป็นไรฮะ มาต่อ
开始下注。
เราจะลงที่ เราจะลงอะไร
停止下注。
อ้าวไม่ทัน อ้าว
大注大。
มา
开始下注。
นี่เลยเราลงBMW อันใหญ่ไปเลย เบนซ์อันใหญ่ด้วยอ่ะ500ไปเลยร้านนี้
停止下注。
โห BM กับ เบนซ์อันใหญ่ ได้ไหมได้ไหมเราทุกคน ปึ๊บ เบนซ์โอ้ย BM เฮ้ย
宝马小。
โอ้โหลดไป500โอเคฮะต่อมา
开始下注。
150อ่ะ บีวอลโว่อันเล็กเนาะ ไม่ใช่วอลโว่ขออภัย Volkswagen
停止下注。
150หกอันเล็ก โอ้ย
大注
โหได้ละ
小。
150โอเค
开始下注。
มา ใส่นี่เลยนี่
停止下注。
Benz เป็นโลโก้เล็กเนาะ เบนซ์โลโก้เล็ก โอ้โหไม่น่าได้
大注小。
โอเคฮะ
开始下注。
เกมนี้ก็จะเป็นเกม ที่เราคอย เลือกโลโก้ของแต่ละอันเนาะว่ามันรถจะวิ่งผ่านไปช่องไหนอะไรเงี้ยแล้วให้เราเดิมพันแต่ละช่องก็จะมี คูณไปไม่เท่ากันนะฮะ ก็เป็นเกมที่ <laughs> น่าสนใจสำหรับสายซิ่งอยู่นะครับก็เป็นเกมชื่อว่า Benz and BMW 2 เนาะ สำหรับใครที่ชอบก็ลองเล่นกันได้นะฮะโอเควันนี้ผมก็จะมารีวิวคลิปแค่นี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้นะครับสวัสดีครับ